สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็น Ryzen 5 Pro 4650G
แน่นอนว่าที่เข้าเมืองอ่ะถ้าเข้าการปรับภาพ high เดี๋ยวไปลองบวกกันนะครับว่า frame rate จะต่างกับเมื่อกี้ไหม
ครบชุดพร้อมจอนะฮะ13,900สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมบอล BONMECOM2นะฮะซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูเครื่องคอมประกอบในราคาเพียง 13,900 บาทเท่านั้นครับ จะเป็นยังไงเล่นเกมอะไรได้บ้าง เล่นลื่นไหมนะครับ วันนี้นี่เปิดไปแล้วกับ GTA V 5M นะฮะ เดี๋ยวเกมแรกที่เราจะรีวิวก็คือ GTA V 5M ตัวนี้เลยนะฮะ กับราคา 13,900 เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะฮะว่าตัวที่เราจะรีวิวในวันนี้นะฮะ 13,900 ได้อะไรบ้าง และสำคัญคือ 13,900 นี่คือเราขายนะ เราก็คือสั่งจัดร้านเราได้เลย มีของพร้อมส่งเรียบร้อยนะฮะ ไม่ต้องไปลุ้นว่าเฮ้ยจัดสเปคมาแบบนี้มีขายไหมที่ไหนขายอะไรอย่างนี้สั่งมาได้เลยฮะ เดี๋ยวเราส่งให้ถึงหน้าบ้านประกอบเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน แจ้งลงเกมประกัน อะไรได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็คือเอาไปเปิดเครื่องใช้งานเล่นได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็น CPU ตัว Pro ด้วยนะครับ เป็น Ryzen 5 Pro 4650G ไม่รู้กล้องจะโฟกัสเห็นหรือเปล่านะฮะ นี่เลยนะครับ Ryzen 5 Pro 4650G นะครับ ซึ่งเป็น CPU 6 core 12 thread นะครับในตระกูล 4000 ซีรีส์ของ Ryzen นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามี G ต่อท้ายตรงนี้ มันแสดงเห็นว่าตัวนี้มีกราฟิก onboard ในตัวนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว RX Vega 7 นั่นเองนะครับ ก็คือตัวที่เราจะมารีวิวในวันนี้เลย เพราะว่าเครื่องนี้นะครับ เราไม่มีการ์ดจอแยกครับ เราใช้ onboard ในการเล่นเกมเลยนะครับ ก็คือเป็น CPU ของใหม่ ประกันศูนย์3ปีนะฮะ ตัวนี้เป็นกล่องน้ำตาลไม่ต้องตกใจไปนะครับ ตัวนี้กล่องประกันศูนย์นะครับ แล้วก็สำหรับตัว motherboard ที่ใช้ก็จะเริ่มต้นเลยนะครับกับ A320M ตัวนี้เราใช้จาก Gigabyte นะครับ แล้วก็ สำหรับหน่วยความจำในงบนี้นะฮะสำหรับในงบนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นให้ที่ M.2 256 GB NVMe จาก Patriot ตัวนี้นะฮะ แล้วก็แรมจะใช้เป็น 16 GB แล้วก็ต้องใช้เป็น Dual Channel ด้วยนะฮะ เพื่อส่งผลให้ตัวกราฟิก on board ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะฮะ ตัวนี้เป็น 16 GB bus 3200 8x2 Dual Channel นะครับ จากตัวนี้จะเป็นแรม Viper นะครับแรม Viper Gaming จาก Patriot นะครับแบบนี้เลยนะครับของใหม่ทุกชิ้นประกันศูนย์3ปีแต่ส่วนตัวแรมเนี่ยมันประกัน lifetime อยู่แล้วนะฮะประกัน lifetime คืออะไรประกัน lifetime คือตลอดชีพนะฮะแรมไม่ว่าจะเสียตอนไหนนะฮะสามารถเคลมได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะฮะแล้วก็สำหรับ power supply นะครับตัวนี้เราใช้เป็น 600 วัตต์จาก Xigmatek นะฮะ600 วัตต์ Xigmatek ซึ่งรองรับการ์ดจอได้ค่อนข้างเยอะนะฮะใส่ยัน30 3050 ได้เลย 3060 ก็ยังใส่ได้แต่ไม่แนะนำเพราะว่ามันอาจจะหนักไปสำหรับ power 600 ธรรมดานะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้เรารีวิวตัว On board ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะอีกคลิปนึงนะอาจจะเป็นแบ่งเป็น2คลิปแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันอาจจะยาวไปเพราะเราจะรีวิวประมาณสัก 3-4 เกมนะฮะสำหรับตัว on board นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้า Ryzen 5 ตัวเนี้ยถ้าไม่ใช้กราฟิก on board อะใส่การ์ดจอนะฮะเราจะเอาการ์ดจอที่ไม่ได้แรงมากนะครับก็คือเป็นตัว RX 6500 XT 4 GB ซึ่งถ้าเทียบกับตัว NVIDIA แล้วนะฮะจะแรงชนกับ GTX 1660 Super ได้เลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้ทางร้านเราจัดราคาโปรอยู่ซึ่งราคาถูกกว่าพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างที่เราใช้กราฟิก on board Vega 7 กับใส่การ์ดจอแยกประสิทธิภาพของมันนะฮะจะส่งผลให้ ในการเล่นเกมทางด้านกราฟิกต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนผมบอกเลยว่าถ้า CPU ตัวนี้ได้การ์ดจอดีๆทั้งตัวเนี่ยโอ้โหผมบอกก็คือมันชนกับ i5 Gen 11 ได้เลยตัวเนี้ยนะครับ CPU ชนกับ i5 Gen 11 แต่มันมีดีกว่าตรงที่มันมีกราฟิก on board ในตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ on board ในตัวของมันอ่ะคือไม่ธรรมดาคือเล่นเกมได้แต่ i5 กราฟิก on board ก็ มันมีก็จริงแต่ว่ามันเล่นเกมไม่ได้แบบนี้ฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิวเล่นเกมของเครื่องนี้กันนะครับว่ามันจะเล่นได้จริงไหมลื่นไหม frame rate จะอยู่ที่เท่าไหร่ปรับภาพอะไรกันบ้างไปดูเลยฮะ
เข้ามาสู่เกม GTA V 5M เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในรถกันนะครับ อยู่ในประเทศซิน อะไรนะ
Silver City
ไม่เขาไม่ support เราอ่ะเขาไม่สปอนเราอ่ะ มันก็เลยเรียกยากนิดนึงนะฮะ
ผมเซ็นเซอร์ครับบอกให้
Silver City
ครับ
นะครับ Silver City ประเทศที่ฟรี whitelist นะครับ ก็คือเข้าเล่นได้เลยนะฮะ จะได้ไม่เข้าเล่นได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้BONMECOM2ยังไม่ได้สปอนเซอร์ให้ประเทศไหนนะฮะ ใครที่เห็นคลิปนี้อยู่นะฮะ ก็ ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็สำหรับการปรับตั้งค่าภาพเดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่าภาพสำหรับ GTA V 5M กันก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่ามันคือ CPU ใช้กราฟิก on board ก็คือไม่ได้ใช้การ์ดจอแยกนะฮะ ซึ่งก็ต้องทำความเข้าใจว่ามันต้องปรับภาพต่ำแหละนะฮะ แต่ว่าทุกคนดูตรงนี้นะฮะว่า resolution ของตัวนี้ตัวเกมนะฮะมันก็ยังคงเป็น 1920 คูณ 1080 อยู่ ซึ่งมันเป็น Full HD นะฮะ ซึ่งมันไม่น่าเกลียดอยู่แล้ว ภาพนี้คือก็สวยประมาณนึงเลยนะฮะ ราคานี้เอาอะไรอ่ะ 13,900 นะฮะ เล่นได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะเวอร์ไปไหนแล้วนะฮะสำหรับการปรับตั้งค่าภาพนะฮะตามนี้เลยทุกคนก็จะเห็นเป็น normal ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ off off ทั้งหมดนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ สถานะการทำงานกราฟิก ตัว GPU CPU แล้วก็ตัว CPU นะฮะ จะเห็นได้ว่าการทำงานของ CPU ตอนนี้นะครับทำงานอยู่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง GPU ทำงานเต็มร้อยถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า GPU ต้องทำงานเต็มร้อยอยู่แล้วนะฮะอ่ะถ้าไม่เต็มร้อยสิแปลกใช่ไหม นะครับ เพราะว่าอ้าวต้องสงสัยแล้วว่าทำไม GPU ทำงานไม่เต็มร้อยกะCPU ดันไม่ถึงเหรอหรืออะไรยังไงนะฮะอ่ะตอนนี้ฝนตกอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปขับรถกันนะฮะสำหรับ GTA V 5M ขับรถเล่น นะฮะก็ตามที่คนเห็นนะฮะ frame rate ตอนนี้จะยืนพื้นอยู่ประมาณ 50 เฟรมนะครับในขณะฝนตกด้วยนะครับฝนตก 50 กว่าเฟรม 50 กว่า จนถึงเกือบเกือบ60 นะครับ ซึ่ง ก็ถ้าถามว่ามันลื่นไหม มันก็ต้องตอบว่าลื่นอะนะ เพราะว่ามันลื่นอะแต่ว่ายังไงมันไม่กระตุกมันไม่หน่วงมันไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ มันก็คือเล่นได้ลื่นๆเนี่ยเล่นได้ลื่นๆแบบนี้เลย แต่ ถ้าทุกคนนะฮะก็ ไปอยู่ในที่คนเยอะๆแน่นอนแหละ ถ้าไปอยู่ในที่คนเยอะๆแบบออกันแบบ10 20อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนอยู่แล้วเฟรมตกแน่นอนนะครับเฟรมตกแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าถามว่าคนเยอะเฟรมตกไหมตกตกเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับนะฮะสเปคเทพก็ตก แต่ว่าสเปคเทพตกมันยังลื่น แต่ว่าถ้าอันนี้ตกมันก็อาจจะมีกระตุกเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับกับราคา 13,900 เครื่องนี้นะฮะ ไปยาวไปยาวไปยาวไปนี่ฮะก็ตอนนี้นะครับ CPU ทำงานอยู่ 40 ประมาณ 40 โดยประมาณแล้วกันนะฮะ 40%นะฮะแล้วก็ ความร้อน CPU ก็ไม่ได้สูงเลยนะฮะ 50 58 องศานะครับ ความร้อน GPU ก็ 50 กว่ามันก็คือตัวเดียวกันบอกว่า <laughs> มันอยู่ในกระดองเดียวกันนะใช่ไหมล่ะ เออนะฮะความร้อนมันก็ต้องพอๆกันอยู่แล้วนะฮะแต่ตัว GPU ก็คือตัวกราฟออนตัว RX Vega 7 เนี่ย นะครับมันก็ดันไปอยู่ที่ 99%นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ60 เฟรมนะ60 เฟรม ลองเลี้ยว เข้าป่าเข้าภูเขาไหมลองดูนิดนึงแล้วกันนะฮะลองทางป่าทางภูเขานิดนึงแล้วกันนะฮะ ถ้าถามว่าเดี๋ยวมีคนถามแน่นอนว่าพี่เข้าเมืองอ่ะถ้าเข้าเมืองเป็นไงเนี่ยตกเข้าเมืองตกตกแน่นอนแต่ว่าตกตกแต่ว่ามันก็ยังเลื่อนๆโอเค นะครับเข้ามาแล้วนะฮะตับตกมันก็ไม่ตกกว่า40 เฟรมนะครับซึ่งก็โอเคนะฮะเดี๋ยวไปหาที่เก็บรถแล้วเดี๋ยว นี่ตรงนี้มีที่เก็บรถพอดีเลยนะฮะเดี๋ยวรถไปเก็บก่อนนะฮะ ได้ไปเกมต่อไปกันก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ 5M นี่ครับ พอเป็นทฤษฎีในการตัดสินใจ เป็นแบบ เป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่งบไม่เยอะนะฮะตัดสินใจได้ว่าควรเอาไหมราคานี้สเปคนี้คุ้มไหมเล่นได้ไหมเล่นลื่นจริงไหมเนี่ยตามที่คนเห็นเลยนะฮะเรามาหยุดจุดเผาจุด ลงรถ นะเก็บรถเรียบร้อยนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ GTA V 5M นะครับลงรถมาก็เฟรมก็ยังอยู่เท่าเดิมอันนี้ย้ำนะครับว่าฝนมันตกนะครับ ถ้าฝนตกนี่เฟรมตกใช่ไหมเอาผมถามก่อน
เห็นตกครับ
ฝนตกเฟรมตกนะฮะถ้าฝนไม่ตกน่าจะขึ้นกว่านี้นะฮะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ GTA V 5M นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเกมถัดไปกันเลยเอาละครับผมเรามาสู่เกมที่2ครับนั่นก็คือเกม Overwatch 2 กันนะฮะซึ่งก็เกมนี้ก็เปิดเป็นให้เล่นฟรีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ Overwatch 2 นะฮะใครที่อยากเล่นตามนะฮะไปหาโหลดมาเล่นได้เลยนะฮะตัวนี้เราปรับภาพ low ไว้นะฮะเพื่อให้เห็น frame rate 100กว่ามุ่งๆแบบนี้130กว่าเฟรม120 100แม่งมันเลยตอนนี้พูดไม่ถูกนะฮะอ่ะ140 150 เฟรมระดับปรับภาพ low นะฮะเดี๋ยวลองปรับภาพขึ้นหน่อย เนี่ยอ่ะลองปรับภาพขึ้นนิดนึงมัน low ไม่ขนามือนะทุกคนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันไปที่วิดีโอแล้วฮะแล้วก็ไปที่กราฟิกแล้วก็ปรับเป็น เอาลอง high เลยแล้วกันนะฮะแล้วกดY ปั๊บเรียบร้อยไปดูกันนะฮะปรับ high นะฮะ frame rate ลงมาเหลืออยู่ประมาณ60เฟรม ลืมเปิดอันนี้โอเคเอาใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะคนครับ ใจเย็นนะครับ
ตรงวิดีโอ
ตรงวิดีโอไปที่วิดีโอนะครับแล้วก็ไปที่
เฟรม
frame rate นะฮะไปที่ frame rate เป็น custom นะฮะแล้วก็ดึง frame rate นิดนึงปั๊บโอเคกด Y ปั๊บโอเคไป อ้าวแพ้แล้วจบแล้ว เหี้ย
ไม่เป็นราว
ฮะ
เดี๋ยวมีอีกราวหนึ่งครับ
โอเคเดี๋ยวรอดูราวต่อไปนะ อันนี้ปรับ high เลยเหรอถามจริง เดี๋ยวใช่เหรอ
I do not wish to be feared,
มันยังไม่มาหรืออะไร
but to be left alone.
เฟรมก็เวอร์เกินไม่ต้องใช้การ์ดจอแล้วมั้งแรงขนาดนี้ เวอร์เวอร์วัง
It's not my job to get you back alive, but stay close to me, and we might manage it anyway.
เข้าไป ดูก่อนแม่ง high จริงวะถามจริงเฟรมขนาดนี้ วิดีโอกราฟิก high ว่ะเอาจริงว่ะ ของจริงนี่ครับ อ่ะไปดูกันนะฮะการปรับภาพ high เดี๋ยวไปลองบวกกันนะครับว่า frame rate จะต่างกับเมื่อกี้ไหมเฮ้ยเมื่อกี้ปรับ low ก็140 เฟรมนะ
Bear down.
อันนี้130 120อ๋อมันก็ drop ลงนิดนึง แต่พูดถึงมันเวอร์มากเลยนะจริงๆสเปคเนี่ย เวอร์วังเวอร์วังนะฮะ โอ้โหบวกนัวๆได้สบายอ่ะจริงๆ Overwatch 2นะย้ำนะฮะ Overwatch 2นะครับไม่ใช่ Valorant โอ้โห Valorant ปรับสุด frame rate 100กว่านะฮะสเปคนี้ลองแล้วนะฮะบอกเลยว่าโหด บอกเลยว่าโหดครับนะคิวหนึ่งฮะอ่ะเรียบร้อยประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Overwatch 2 ปรับ High นะฮะ frame rate ก็ยังยืนพื้นอยู่บน100บวกได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะฮะ Overwatch 2 ภาพก็ค่อนข้างสวยนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูเกมถัดไปว่าจะเป็นเกมอะไรนะฮะไปดูกันเลยนะฮะ อ้าวเกม God of War นะครับทุกคนเราดูเกมที่ frame rate พุ่งๆกันมาแล้วนะฮะ อ่ะมาลองของโหดกันสักหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับ God of War นะฮะปรับภาพต่ำนะครับโอ้โหแม่เจ้า frame rate จะเรียกว่าอะไรดีครับเนี่ยนะฮะ20 กว่าเฟรมนะครับ20 กว่าเฟรมหน่วงแต่ไม่กระตุกแล้วกันเอาไปทางไหนอ่ะ อ๋อกด E โอเคนะครับ20 กว่าเฟรมนะครับปรับภาพ Full HD นะ 1920 x 1080 นะครับแต่ก็ถ้าถามว่าเป็นไง มันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับนะฮะซึ่งก็ GPU ก็ดันไปแล้ว 100% เรียบร้อยแต่ว่า CPU ก็ยังเหลืออยู่อย่างที่ผมบอกไปว่า CPU ตัวนี้มันไม่ธรรมดาแต่ว่ามันต้องการ CPU มีต้องการกราฟิกดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมันสามารถจะดันเกมนี้ได้สบายอยู่แล้วถ้ามันมีการ์ดจอดีๆสักตัวนะฮะแต่อันนี้เรากำลังเล่นเรากำลังพูดถึงกราฟิก onboard อยู่นะครับทุกคนนะฮะซึ่งก็คือตัว RX Vega 7 ซึ่งมันเล่นได้ขนาดนี้ผมก็ยอมรับในประสิทธิภาพของมันจริงๆนะฮะมันถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแล้วเราจะไปยังไงต่อครับเนี่ย
อ่ะ
ฮะ
กดดีพี่
กด D
อ่า
อ๋อโอเคไป
แล้วกดดีขึ้นพี่
โอเคขึ้นแล้วนะครับ20กว่าเฟรมนะครับ10กว่าเฟรมมาเจอหมอเข้าไป10กว่าเฟรมเดี๋ยวลองไปบวกกับ monster ดูนะฮะ God of War นะย้ำครับ God of War ภาคล่าสุดไหมอันนี้คือภาคล่าสุดไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะมันมีล่าสุดมาใหม่ขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหเอาง่ายๆว่า ไม่ควรแล้วกันไม่ควรนะฮะไม่ควรเล่น เอาทางไหนวะ
พี่พี่
โอ้โหเละผมบอกเลยนะฮะใช้คำว่าเล่น ไม่ได้แล้วกัน <laughs> ไม่ผ่านแล้วกันนะฮะสำหรับ God of War นะฮะใช้กราฟิก onboard Vega 7ปวดหัวเปล่าผมบอกเลยว่าปวดหัวเปล่าแต่ถ้าทุกคนอยากจะเล่นผมมีสูตรนะฮะไปที่ตัวนี้มันจะเป็น display นะครับแล้วเราก็มาปรับค่าภาพตรงนี้นะ ครับ เป็น อะไรดีอ่ะ 1280 คูณ 720p นะครับ ไปดูไง frame rate ขึ้นมาแล้ว30กว่าเฟรม40กว่าเฟรมเล่นได้แล้วอันเนี้ยใช้คำว่าใกล้เคียงคำว่าเล่นได้แล้วใกล้เคียงคำว่าเล่นได้ นะครับ
ก็ ดีพี่
อ๋อกด F
But not for your arrows! Fire!
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงคำว่าเล่นได้แล้วโอเค ใกล้เคียงคำว่าเล่นได้แล้วโอเคนะครับก็ถือว่าควบคุมได้ไม่เหมือนเมื่อกี้แล้ว อันนี้คือทริคเล็กๆแล้วกันใครที่แบบ เอาแบบอยากเล่นขำๆอะนะ 13,900 อะเนาะโอ้ ก็ยังอุตส่าห์เล่นได้นะเลย เอา ไอ้ กด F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  ยิงขอยิงนูก่อน
อ่าใช่
ยิงนูโอเคเรียบร้อยครับคืออะไรวะเนี่ยเก็บก่อน พืช โอเคนะครับผมประมาณนี้นะฮะ God of War โอ้แม่เจ้าใจจะขาดนะครับ สรุปประมาณนี้นะครับ
เรียบร้อย3เกม3สไตล์3ระดับเนี่ยครับ FiveM Over 2ซึ่ง Over 2เล่นได้ Valo ก็ต้องเล่นได้ Valo เล่นได้อีก กี่เกมที่เล่นได้ใช่ปะ
ครับ FPS
ก็คือเกมออนไลน์เกมออนไลน์ทั่วไปนะฮะตัวนี้คือได้หมดแต่ว่าอาจจะต้องปรับภาพสูงกลางต่ำเอาแล้วแต่เกมไปนะฮะ PUBG ได้นะฮะปรับภาพ low ปรับภาพต่ำเอาแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ไปเล่นพวกจำลองนะฮะ simulator ใช่ไหมนะครับพวก Roblox ROV Free Fire นะครับสบายแล้วสบายแล้วตัวนี้เพราะว่าเกมพวกนั้นมันใช้กราฟิกไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับตัวนี้คือเอาอยู่แน่นอน 13,900 นะครับแต่ลูกค้าที่ครบชุดพร้อมจอนะฮะ 18,900 18,900 ได้อะไรบ้างครับทุกคนที่เห็นอยู่บนโต๊ะยกเว้นไมค์อะยกเว้นไมค์กับยกเว้นโต๊ะนะฮะเมาส์คีย์บอร์ดที่กำลังเล่นอยู่นะตอนนี้นะครับแล้วก็แผ่นรองแผ่นใหญ่แบบนี้หูฟัง headset gaming 7.1 แบบนี้มีหูแมวให้ด้วยนะฮะหูแมวนิ่มด้วยนะครับแถมให้เรียบร้อย 18,900 ครบชุดพร้อมใช้งานแบบนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับตัวเคสเราสามารถเลือกได้ด้วยนะครับสำหรับตัวเคสเลือกได้ด้วยแต่ถ้าใครมีจออยู่แล้ว มีอุปกรณ์อยู่แล้วไม่เอาอุปกรณ์ไม่เอาจอ 13,900 จัดไปได้เลยเอาไปต่อจอเล่นได้เลยนะครับเล่นได้แบบที่ผมรีวิวไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นของใหม่ทุกชิ้นด้วยนะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องไปลุ้นมือสองนะฮะสำหรับใครที่ชอบของใหม่ซิงๆนะฮะแกะกล่องทุกชิ้นนะครับประกันศูนย์3ปีนะครับ CPU 3 ปีบอร์ด3 ปี RAM Lifetime นะฮะ SSD 3 ปีนะครับ Power 3 ปีจริงๆ Power Sigma Tech 5 ปีด้วยครับแล้วก็ตัวเคสปีหนึ่งตัวเคสปีหนึ่งนะครับซึ่งตัวเคสมันไม่มีอะไรจะพังอยู่แล้วนอกจากพวกไฟพัดลมส่วนมากไฟพัดลมผมก็บอกตามตรงนะว่าถ้ามันเสียมันก็ไม่ค่อยมีใครเคลมหรอกนะฮะเพราะว่า มันต้องส่งเคลมทั้งเคสนะครับแล้วใช้เวลาเคลมสมมุติใช้ไปประมาณ10 เดือนเนี้ยไฟพัดลมเสียแต่พัดลมยังหมุนอยู่เวลาเราส่งเคลมเนี่ยมันต้องส่งเคลมทั้งเคสนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเคลมเคสสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าพวกนี้มันก็ไม่ได้เสียง่ายๆนะครับมันก็ทนแล้วก็เคสนี่ก็สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยแบบนี้นะครับเคสเลือกได้นะฮะไม่ได้ว่าจะ fix เป็นตัวนี้นะเคสลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยเดี๋ยวเรามาให้ดู insert ภายในเครื่อง กันชัดๆว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้างเคสหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะแต่เคสเลือกได้มากกว่า20กว่าแบบโดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะครับผม ถ้าชอบนะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเพจ BONMECOM2 ฝากติดตามทุกช่องทางนะฮะ TikTok เพจ Facebook นะฮะ BONMECOM2 นะฮะ Shopee Lazada นะครับ Line Official นะฮะ @BONMECOM2 นะฮะ BONMECOM แล้วก็เลข 2 ได้เลยนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะฮะฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้เราก็พยายามที่มาทำคลิปทาง YouTube มากขึ้นนะครับผมยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ฝากกันด้วยกันนะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการคอมประกอบนะฮะไม่ว่าจะเป็นงบน้อยอย่างนี้นะฮะหรือว่าเครื่องหลักแสนนะครับเราประกอบได้อยู่แล้วนะฮะร้านเราประกอบอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับใครที่สนใจนะฮะยังไงก็ inbox สอบถามมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับใครถนัดช่องทางไหนนะฮะทักช่องทางนั้นมาได้เลยนะครับผม กับบอลมีคอมชูจัดให้เลยครับผม